สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้าบ่าย VIP แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผม เสียงก็อาจจะแหบแห้งนะครับพี่ๆนะครับสงสัยจะเป็นหวัดนะครับพี่ๆเนาะหลังจากที่ผมพูดไว้หลายวันว่า อาการเหมือนจะเป็นหวัดนะครับน่าจะเป็นหวัดนะครับเสียงเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยก็กินทิฟฟี่นะครับไปแล้วนะครับเนาะ กินยาทิฟฟี่ไปแล้วนะครับพี่ๆเพราะว่า เราต้องกินดักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเป็นหนักนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับวันนี้มาพบกับแนวทางนะครับ นิเคอิเช้าบ่ายแล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายในวันที่27นะครับเดือน11 2566นะครับวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับพี่ๆผมก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับวันนี้เนาะท่านใดมีคู่ก็ ขอให้ มีความสุขนะครับในวันลอยกระทงนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีคู่เนาะก็ขอให้สมหวังนะครับเร็วๆนะครับเนาะนะครับ สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับพี่ๆ แนวทางเมื่อวานนี้นะครับของเรานะครับในรอบเช้า VIP นะครับผมให้วิ่ง9รูด5นะครับพี่ๆก็ ผลที่ออกเนาะ49778นะครับของเรามาแค่สายวิ่งนะครับใครเอา9ไปวิ่งรูดก็เข้าไปที่97นะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่ง4รูด0นะครับผลที่ออก3 4 5 5 2นะครับของเราก็เข้าไปที่45นะครับ เข้าไป45นะครับผมเนาะก็ใครมีโชคเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่สมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้าน ไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเพื่อนใหม่สมาชิกอาจจะเพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม ของเรานะครับพี่เช้าวันที่27นะครับรอบ VIP นะครับผมให้วิ่ง6รูด2นะครับพี่ๆตัวเน้น28 68แล้วก็29นะครับ ในรอบเช้านะครับผม ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่ง4รูด0นะครับได้ตัวเดิมเนาะรอบบ่าย ตัวเน้น02 05 42นะครับท่านใดชื่นชอบยังไงก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับพี่ๆในรอบหุ้นปกติ ของเรานะครับในรอบปกติเช้านะครับผมให้วิ่ง9รูด4นะครับตัวเน้น92 42 47นะครับ ในรอบเช้านะครับผม ส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายผมให้วิ่ง2นะครับรูด8นะครับตัวเน้น20 80 83นะครับ เนาะวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับขอให้มีความสุขกับวันลอยกระทงก็แล้วกันเนาะแนวทางเราก็ขอให้มาปังๆตั้งแต่เช้าก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมเข้ามารับชม ทุกๆคลิปนะครับผมเนาะแนวทางไหนหลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับแนวทางไหนเข้านะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะวันนี้ก็ หวยลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับจบคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะลงในสูตรเม็ดเดียวของหวยลาวพัฒนานะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกอีกครั้งนะครับที่เป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมเนาะก็อย่างที่บอกเสียงก็อาจจะ แตกๆนะครับพี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะเดี๋ยวบางท่านเปิดมา ตกใจเสียงนะครับ <laughs> นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับผมขอให้โชคดีทุกคนนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ